สวัสดีครับพี่ๆ ในวันนี้ผมจะเอาเหรียญปี 30 มาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ อันนี้เป็นเสมาปี 30 ของหลวงปู่เจียมนะครับพี่ๆ เป็นเหรียญเสมาปี 30 ของหลวงปู่นะครับ เหรียญ เนื้อทองแดง เหรียญของหลวงปู่เนี่ยจะมีทั้ง เป็นแบบว่าเหรียญของหลวงปู่ไม่ได้ทำ ใส่กล่องใส่อะไรมาทุกเหรียญนะครับ คือทำแจก บางเหรียญก็จะมีสวย และมีไม่สวย โดนลมโดนแดดเป็นธรรมชาตินะครับพี่ๆ อันนี้เป็นเหรียญเสมาเล็ก เสมาเล็กขนาดไหน ขนาดเท่าเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ขนาดเท่าเสมาหลวงปู่เอี่ยม เลี่ยมห้อยกำลังพอดีเลยครับรุ่นนี้ เลี่ยมกรอบเงินกรอบทองได้ กรอบกันน้ำพกติดตัวเล็ก เหรียญประสบการณ์นะครับ ขอเล่ามา สุดยอดเหมือนกันพุทธคุณครับ ได้พระปีลึกไปเหรียญหลวงปู่ จะสร้างขึ้นมาตอนปี 30 นะครับ หลวงปู่ก็สร้างขึ้นแล้วก็แจกญาติโยมที่ไปไหว้ หลวงปู่สมัยก่อน อันนี้เป็นปี 30 อันนี้เป็นปี 46 นะครับพี่ๆเป็นปี 46 หน้าหนุ่ม ปี 46 หน้าหนุ่ม ยังสวยๆเลยครับเหรียญ สวยงามมาก อันนี้เป็นรุ่นรับเสด็จนะครับพี่ๆรุ่นรับเสด็จรูปหล่อ รูปหล่อรุ่นรับเสด็จของหลวงปู่เจียมปี 37 หรือ 38 นี่แหละครับ รูปหล่อพอห้อยเลยนะครับพี่ๆ อันนี้เหรียญเป็นเหรียญทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับ อันนี้ผมเอามาลงให้ชมอีกรอบนะครับ คือเป็นพี่เขาปิดกันไปแล้วครับ เป็นเนื้อทองฝาบาท ก็ใครสนใจอยากได้ก็ทักไปหาผมได้ครับ ID Line 0843243368 ID Line 0843243368 MEE141991 ครับ MEE141991 ครับ ID Line ผม หรือโทร 0843243368 มีทุกรุ่นครับที่ทันหลวงปู่ เหรียญปี 30 เนี่ยยังหลักร้อยอยู่นะครับ จับต้องได้บูชาได้นะครับ จะมีบล็อกหลังวงเดือนบล็อกห่วงช่วม แล้วมีเหรียญกลมก็มีครับ ปี30ออกมาเยอะอยู่ครับ แต่เสมานี่หน้าห้อยอยู่ครับ สวย สวยดูพอดีอะครับเลี่ยมไปจะสวยพอดีครับ โอเคครับผมถ้าผมได้อะไรใหม่ๆมาผมจะมาลงให้พี่ๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม